เดี๋ยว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  เย้
เด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสั่งสั่งสั่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสั่งสั่งสั่ง นี่ มึงละเปิดเอาเปิด
มึง
เออ
นี่มึงงานเปิดมึงฮะ
มึงอะ เปิดไหม
เปิดไหม โย
เอาครับเจ้านี้อย่างไร
อัปเดตนะวัน
อัปเดตครับวันนี้
นี้มาอัปเดตนะครับวันนี้125โอเพ่นนะพี่น้องเอ้ย โยเอาเลยโย
ก็วันนี้เราจะมาอะไรครับอัปเดตโอเพนนะว่า
ครับอัปเดตโอเพ่นนะวันนี้เสือโอ้ยของแท้เลยพี่น้องเอ้ย ชมได้
ก็วันนี้ได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
แล้วได้พี่น้องเอ้ยโย ถ้าตาลิบินได้จากมีแล้วฮะ
อะไรอย่างไรต้น
โยอัปเดตได้วันนี้เจอพี่น้องเอ้ย
วันนี้เราจะมาสตาร์ทเครื่องใช่ไหมครับ
ครับสตาร์ทครั้งแรกในเดรอบ แต่ละปีพี่น้องเอ้ย
ก็อย่างไรครับนี่โยโยโย
บังเลยพี่น้องเอ้ย
บ้าง ก็มาแรงใช่ไหม TikTok ใช่ไหมสั่งโอ๊ตไปไหนเนี่ย
โอ้อยู่บ้านไป
อยู่บ้านครับก็ทักมาแล้วก็ไม่รู้ไปไหนนะครับ ก็ไปดูเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ไปครับ คิดแน่เฮ้ยโอ้ยืนเจอยืนฮุบอย่างนี้ ครับอย่างนี้อย่างไร ยึดเค
อัปเดตเลยพี่น้อง ก็จะได้ขี่แล้ว
โย่แบบลึกแต่นี่โยโย่เดี๋ยวได้สุดไฟอย่างไรครับนี่
ก็ ปนกันไว้นะรุ่นนี้เจอ
<laughs> โอ้โหทางน้ำมันก็อะไรดูท่อครับโอ้โหสังล้อทำที่ยึดให้เลย <laughs> ก็พอดีเดี๋ยวอย่างไรครับแฮนนี่โอ้โห ก็คอมเมนต์มาเยอะใช่ไหมว่าอย่างไร
เห็นยาว
ไม่ใช่
ก็
แฮนไม่คืออันแรกบอกแฮน
เห็นไม่คืออะไร
ก็เลยได้เปลี่ยนให้เลยใช่ไหมครับนี่
ครับ
ยึดเคต่อมาอย่างไรนี่โยโยโย <laughs> ทำไมต้องได้ใส่ครับ
บ้ากุญแจน้องโอเพ่นใส่บ้ากุญแจนะ ไฟไม่มาสตาร์ทไม่ติด
ไฟไม่มา <laughs> อะไรปะนี่
เติมน้ำมันน้อง
อย่างไร ก็จะลองเทสเครื่องดูก่อนใช่ไหมครับ
ครับแล้วเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลย
ได้เดี๋ยวจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยโซ่ก็ยังไม่ได้ต่อเหลือแค่โซ่ใช่ไหมครับ
เปลี่ยนโซ่ก็ใส่โซ่แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลยก็ขี่ได้นะ
อะไรปะนี่ เดี๋ยวจะวอร์มเครื่องก่อนนะไม่ได้ติดประมาณเดือนกว่าเพื่อนนี่เสือป้า
กลายไปได้เดือนสิพี่น้อง
โอ้โหจอดนานเหลือเกินวะเดี๋ยวอยู่สังต้นน้ำมันอะไรนี่
กระทรวงก็ห้า
โย่ บ่ลึกแท้นี่โย เคดูทรงแล้วก็ วันนี้ได้ขี่แน่นอนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะว่าจะติดหรือเปล่า เอาไปมาเป็นลูกติดเดี๋ยวจะโอ้ท่อก็เอาตัวนี้ก่อนใช่ไหม ก็
ใส่ท่อเดิมวิ่งเลย
คอมเมนต์ก็อย่างไรท่ออะไร
ท่อเจม
ท่อสูตร
ท่อสูตรเลย
อย่าไปเบิ้งอยู่คอมเมนต์เลยนี่
ไม่ได้เบิ่งนะ
<laughs> ก็คอมเมนต์บอกให้ใส่ท่อสูตรด้วยอะไรเอาวันนี้ เดี๋ยวจะบังเลย
เอาอะไรนี่ ไหนนี่
เดี๋ยว เย้
เด ว่าเย่
ร้อนเลยอะไรบอกเดี๋ยวขึ้นนั่งเลยเดี๋ยวนี้ เอาสั่งฮักเลย เฮ้ย
เจ็บเอง
<laughs>
ไอ้เครื่องมันเนินเท่าน้ำ เครื่องมันนอนโลด
อย่างไรครับนี่
ติดแล้วได้ ปั๊มติดตั้งถึง
เดี๋ยวรันอินก่อนใช่ไหมครับ
ครับวอร์มเครื่อง
วอร์มเครื่องก่อนไม่ได้ติดนาน เย็ดเค โยโยโยพอละพอละพอละ
โยโยโย
เป็นได้เลยเนี่ย
ของแท้ได้น้องเอ้ย
ติดอยู่ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องป่ะเนี่ยเปลี่ยนเลยป่ะ
เปลี่ยนเลยแล้ว
เอาละเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อนครับ
ครับ
ก็ได้สั่งน็อตมาดูของแท้แน่เนี่ย
โลโก้ไม่ใช่ของแท้ได้ฮอนด้าปลอมนะพี่น้องเอ้ย
โยสั่งต้น โอ้สั่งต้นอีเซียใช่ไหมเนี่ยสั่ง
ของแท้ต้องตัวหนังสือใหญ่หนาๆได้
โอ้อันนี้ก็ Honda ใช่ไหม
ดาเทียมนะ
โอ้ แต่ใช้ได้หรือเปล่าเนี่ย
จะได้อยู่
เดี๋ยวขอตัวไปทำแล้วครับ
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับต่อโซ่เดี๋ยวให้ดูได้
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อนครับ เอาแม่
ไม่ได้จ่ายได้ดิกัน
15,000
น้องไอ้น็อตใหม่นะ
เย้ยเดี๋ยวค้างมาได้ไหมเฮ้ย บอกพ่อมันเนี่ย
น็อตใหม่ด้วยน้องเอ้ยนี่
เดี๋ยวเอาไปอีกไหมมันมีเอ้ยลงอีเอ้ยมาทางนี้ เดี๋ยวมันพอมีโฟกัสเอาเร็วเนอะ
น็อตใหม่ด้วยน้องเอ้ยไม่ได้แอคนะ
ตัวจักบาทวะ
จากเท่าไหร่ก่อน
50 50 60เนาะก็ไปหาดูนะครับที่รา
วัยรุ่นลาซาด้า
โยโย่
ไม่ได้
ครับจะวันนี้อย่างไร
แล้วล่ะ
โยมึงดูนู้ โซ่ฮะแม่ ตั้งคลิปดีนะแม่เย็ด ตึงแน่เนี่ย
โอ้
เกือบ
พอดี
ไม่พอใช่ไหมโซ่
เดี๋ยวหาต่อเลยพี่น้อง
<laughs> อยู่เป็นเอียงเห็นสังอะไรบอนี่
เอาเลยบ่
เอาเลยแหละ เดี๋ยว ได้นี่ เย็ดอย่างจ้าบเอาด้วย เฮ้ยสันสตาร์ท แล้วจะวันนี้รอชมนะครับครั้งแรกเลยนะครับนี่ เฮ้ยครั้งแรกติดเลย เฮ้ยวู เฮ้ยบางต้นไปเลย จุนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสั่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสั่ง นี่ จุบ่
จุได้กี่นี่
<laughs> โยโยโย
ผมไม่ได้แอคผมไม่ได้แอค
อ๋อตายเลย โอ้โหลองไปขี่ทางเรียบนี่เสอะเรียบร้อยเลย ไปได้ตั้มนะวะ โยโย่ฮักเสอะ จะ ม่อนอยู่บ่ม่อนอยู่ไปได้
ม่อนแล้วเปิดยางบ่
ว้าบ่เปิ้น มันละเปื้อน
กระตั้งยางไปละ
ปอต้องไปได้เดี๋ยวนี้
โอ้ ไม่ได้แอค
ได้การอยู่ป่ะ
ได้การนะ
บิดไปแล้ว
มันไว้ได้นี่เถอะ
แต่มันเป็นอย่างไรครับ มันเป็นอย่างไร
มันม่อนนะ
เฮ้ย จุ
จุ
มันต่ำใช่ไหมครับนี่โอ้โห
ขอโทษจุเลยเมื่อกี้นี่
<laughs> ลิ้นมันหรือเปล่าขอโทษ
จากแล้วนี่ก็ได้
โยโย่ตั้งขึ้นนี่เลยนี่
เชง
มาจะคอง ลองอยู่บ้าง
บอปแลดลองเองได้บัดนี้
<laughs> เดี๋ยวจะไปลองจะได้นะครับ
โดยจังหวะนี้เซิร์ฟบอปแลดได้
ดูนี่ ครั้งแรกนะใครอยากขี่ก็ไม่ต้องมานะครับ <laughs>
<laughs> โยโย่ลูกใหญ่ได้นี่เซอ
โยโย่เป็นนะ
โยโย่ดีดได้
วันนี้หรือเปล่า
เอาเลยบอ
โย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 
โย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  โยโย่แนวไหนเดี๋ยวนี้
โอ้ยโอ้ย เฮ้ยการ มันต่ำนะ นี่มันโซ่ก่อน ไม่แน่
แม่นบ่
เดี๋ยวได้นี่โอ้โหถ้าใครอยากขี่ก็ไม่ต้องมานะครับใช่ไหม
ครับ
ถ้าใครอยากขี่ก็ไปทำได้นะครับหรือก็ไม่ห่วงใช่ไหม อย่างไรครับคลิปนี้ก็สุดยอดอยู่วะ ก็พอขี่ได้อยู่นะครับแต่ว่า
ต่ำ
มันต่ำโอ้โหขอโทษนี่เสือ
จำเกนมัฟ
<laughs> อะไรก็
จำเกนมัฟ
จำแกนมัฟอีก อย่างไรครับคลิปนี้ก็โอ้โหเราคอยมานานอยู่วะนี่ เฮ้ย ส่วนท่อนี่ก็ยังไม่รู้ครับ
ครับ
สีแล้วครับสีอย่างไร
สีหยังสีพาบ่
ก็คอมเมนต์มาครับว่าจะให้ทำสีอะไรดีนะครับคันนี้
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ครับโอ้โหว่าลึกแต่นี่
subscribe ได้
พอแล้ววันนี้
เออ
โอ้ยเมื่อยอยู่แล้วนะวันนี้
เออ
ก็คลิปก็ไม่อยากอันนั้นปานใดครับวันนี้ใช่ไหม
อยากม่วนได้เมื่อยได้
อยาก เงียบเงามันบ่
เออ
ทำตั้งแต่เช้าเหมือน <laughs> ว้าวว้าว
เออ ตีห้าได้
ตื่นมากี่โมงครับนี่
ตีห้า
ตีห้าบ้า ยังไม่ตื่นก็ประมาณไหนครับนี่
ประมาณนี้
โอ้โหก็สุดยอดจริงครับนี่ก็ลาไปก่อนสำหรับวันนี้
ครับ
กด
ไลค์กดแชร์ subscribe ในรอบสองเลย
เออ ปิดไว้นี่ไปก่อนนะครับไป